เขาคนนั้นจะสามารถรับตัวตนที่แท้จริงของเราได้มากน้อยแค่ไหนอ่าวันนี้นะคะเราจะมาเปิดพลังงานถึงใครคนนั้นก็ตามแต่นะคะคนที่คุณอยากถามถึงในวันนี้นะว่าเขาเนี่ยนะคะจะเอ่อรู้สึกยังไงกับตัวตนที่แท้จริงของเราจะสามารถรับในความเป็นเรานะคะได้มากน้อยแค่ไหนนะไม่ว่าคุณนะคะจะเป็นคนที่มีอุปนิสัยยังไงก็ตามแต่นะคะมีการ วิธีการใช้ชีวิตยังไงก็ตามแต่นะเราจะมาดูกันนะคะว่าเขาคนนั้นเนี่ย จะสามารถชอบชื่นชอบตัวตนที่แท้จริงของคุณรับตัวตนที่แท้จริงของคุณได้มากน้อยแค่ไหนอ่ามาดูกันเลย อ่ะสำหรับชาว Random นี้นะคะแม่หมอต้องขอบอกเลยว่าคนนั้นนะที่คุณมาถามถึงเขาค่อนข้างชื่นชอบคุณเป็นอย่างมากเลย แต่ว่า ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งคุณและเขานะคะได้สามารถใช้ชีวิตร่วมกันนะหรือว่าได้มีการรู้จักกันมากขึ้นพัฒนาความสัมพันธ์กันไปให้มากขึ้นนะคะ แม่หมอกลัวว่าเขาว่าอาจจะไม่ค่อยเปิดใจ ยอมรับในความเป็นเราอย่างเงี้ยมากสักเท่าไหร่นะคือในในความเป็นเราอ่ะ ในความรู้สึกของเขาว่าความเป็นเราในความรู้สึกของเขานะคะ เขาเขาเขารู้สึกว่า เขาเขาพยายามนะแม่หมอว่าเขาจะพยายามเขาจะพยายามเข้าถึงตัวตนของคุณพยายามเข้าใจความเป็นคุณนะเออซึ่งซึ่งคน Random นี้นะคะแม่หมอก็ไม่ไม่รู้นะว่าพวกคุณนะคะส่วนใหญ่เป็นยังไงนะคือพลังงานมันอาจจะเป็นพลังงานรวมๆกันมันอาจจะมีคนที่นิสัยแบบยังไงไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยแตกต่างกันไปทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาคนนั้นน่ะจะยอมรับในความเป็นเราได้มากน้อยแค่ไหนอ่ะไม่ไม่ว่าคุณน่ะจะมีนิสัยหรือมีการใช้ชีวิตวิธีการใช้ชีวิตอะไรในรูปแบบของคุณแบบไหนก็ตามแต่นะคะแม่หมอมีความรู้สึกว่าเขาว่าค่อนข้างหนักใจนิดนึงหนักใจในการที่จะเข้าใจคุณน่ะหนักใจในการที่จะเข้าถึงตัวตนที่แท้จริงของคุณแล้วเขาก็พยายามมากพยายามที่ที่จะเข้าใจคุณเพราะว่าอย่างสิ่งสิ่งเดียวเลยที่เขาอะที่ทำให้เขาพยายามที่จะเข้าถึงตัวตนของคุณนะคะก็คือความรักนั่นเองค่ะ ต้องขอบอกเลยว่าเขาอะ เอ่อไม่เข้าใจคุณเออเขาเขาจะไม่เข้าใจคุณในหลายๆเรื่องแล้วเขาก็งงว่าเออคุณคุณทำแบบนี้คืออะไรคุณคิดอย่างนี้คืออะไรทำไมคุณถึงคิดถึงอย่างนี้ถึงทำอย่างนี้อะไรเขาจะไม่เข้าใจอันนี้แม่หมอต้องบอกเลยเขาไม่เข้าใจแล้วเขาก็จะงงๆไม่ไม่ใช่ว่าเขาจะรับคุณได้ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรือแบบโอ้ยินดีอะไรเงี้ยไม่นะคะอ่าเขาเขาจะไม่เข้าใจในความเป็นคุณแต่เขาจะพยายามค่ะ เขาจะพยายามทำยังไงก็ได้นะคะให้เขาเนี่ยสามารถเอ่อเข้าใจคุณสามารถไปไปกับคุณได้ในทุกๆเรื่องอะไรอย่างนี้นะคะนะเอ่อเพราะฉะนั้นน่ะสำหรับชาว Random ในสำหรับหัวข้อเนี่ยแม่หมอต้องต้องขอสรุปเลยว่าเขาอาจจะไม่ได้เข้าใจในในตัวคุณมากเท่าไหร่เออเขาอาจจะงงๆเขาอาจจะบางบางทีอาจจะมีบางเรื่องที่เขาไม่ชอบเลยแบบนี้ก็ได้แต่เขาไม่ละความพยายามด้วยด้วยความรักนะคะด้วยคำว่ารักเป็นเป็น เป็นสิ่งเดียวเลยด้วยคำว่ารักนี่คือเหตุผลเดียวเลยที่ทำให้เขาไม่ยอมแพ้เขาจะเข้าพยายามเข้าใจคุณพยายามไปกับคุณให้ได้เออไม่ว่าคุณจะเป็นไงเขาจะพยายามไปกับคุณให้ได้ค่ะเธอจะพยายามเข้าถึงตัวตนพยายามเข้าใจคุณค่ะจะอาศัยความพยายามมากกว่าความเข้าใจเออความแบบอยากจะปรับตัวเออปรับพูดง่ายๆคืออยากปรับตัวให้เข้ากับคุณให้ได้อะไรประมาณนี้เปลี่ยนแปลงตัวเองไงก็ตามแต่ให้ให้เข้ากับคุณเพราะคำคำเดียวแล้วก็คือคำว่าเขารักคุณแล้วเขาก็อยากจะใช้ชีวิตร่วมกับคุณนั่นเองค่ะโอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาว Random ถือว่าเป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะอ่ะมันยากนะ ต้องขอบอกมันยากที่จะที่คุณจะได้เจอจะพบจะเจอกับคนแบบนี้นะคนที่เออไม่เข้าใจเราหรอกไม่ไม่ชอบในความเป็นเราสักเท่าไหร่หรอกแต่ก็พยายามอะพยายามที่จะเข้าถึงเราพยายามที่จะเข้าใจเราแม่หมอว่าหายากมากๆนะคนอย่างนี้นะคะถ้าคุณพบคุณเจอแล้วนะคะก็ขอให้รักษาเขาไว้ดีๆแล้วกันค่ะโอเคก็ประมาณนี้ละกันอ่ะเราพบกันใหม่นะคะคลิปหน้าหัวข้อหน้าสำหรับวันนี้แม่หมอต้องลาไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะทักมาหากันได้จ้า